จะแจกเป็นเงินสด ถ้าจะแจกเป็นเงินสด แล้วก็มีคนออกมาพูดอีก คุณหมอมิ้ง กับใครต่อใครออกมาตอบ เวลาเขาถามบอกว่าทำไมไม่แจกเป็นเงินสด เขาตอบว่าไงรู้ไหมกูเห็นแล้วล่ะเขาตอบว่า ถ้าจ่ายเป็นเงินสด ประชาชนก็จะเก็บเงินสดไว้ แล้วไม่นำออกไปใช้จ่ายภายใน6 เดือน แต่ถ้าเกิดแจกเป็น wallet หรือเป็นคูปองแบบนี้ บังคับใช้ว่าถ้าเกิดใช้ไม่ทัน6 เดือนเนี่ยมันจะหมดอายุ ดังนั้นเนี่ยเป็นการบังคับใช้ว่าจะต้องใช้ภายใน6 เดือน นั่นแหละเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจว่าสั่น มันจะเป็นได้ยังไง มันไม่ใช่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ มันไม่ใช่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะว่าเวลาคนเนี่ยนะจ่ายเป็นเงินสด คนถ้าเกิดคุณจ่ายเป็นเงินสดแบบเดียวกับรัฐบาลเก่าทำ แล้วคุณจ่ายอย่างถูกต้องตามเป้าหมาย อย่างเช่น คุณจ่ายไปที่ฐานของเกษตรกร8 ล้านครัวเรือน ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจฐานหลัก คุณจ่ายไปที่กลุ่มเปราะบาง15 ล้านคน ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางขาหลัก คุณจ่ายไปที่ SME ลงไปนะ แล้วคุณทำโครงการ คือเขาเรียกว่าจ่ายถูกกลุ่มคน พอจ่ายถูกกลุ่มคน นั่นแหละเป็นการจ่ายโดยให้เขาเนี่ยเอาเงินสดไปใช้แล้วมันกระตุ้นจริงๆ เพราะอะไร เพราะว่าคนที่เป็นฐานรากที่คุณเรียกเนี่ย เขาไม่มีวันเก็บเงินสด เพราะเขาจำเป็นต้องใช้หนี้ เขาจำเป็นต้องใช้จ่าย เขาจำเป็นต้องซื้ออุปโภคบริโภค เขาจำเป็นต้องจ่ายค่าไฟ เขาจำเป็นต้องซื้อเห็ดซื้อหอยกิน เขาจำเป็นต้องเข้าตลาดหน้าบ้าน เขาจำเป็น ดังนั้นนี่คือจึงเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วกลุ่มคนก็ถูกต้องเสียด้วย พอเขาถามบอกว่าแจกทั่ว50 ล้านคนมันมีคนรวยอยู่ด้วยนะ แล้วคนรวยเนี่ยนะจะเป็นการแจกคนรวยแล้วทำให้เกิดการไม่ใช่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะคนรวยก็ไม่ได้เอาเงินไปใช้หรือเปล่า อีหมอมิงก็ตอบ ว่า คุณทำไมไม่คิดบ้างว่าคนรวยเนี่ยเขาคิดเป็นการส่วนลดเพราะว่า คนรวยเนี่ยก็ใช้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อคนรวยแสนล้านก็ได้เงินหมื่นไปเขาคิดเป็นคูปองส่วนลดเพราะฉะนั้นเขาจะต้องไปใช้จ่ายในห้างในอะไรต่างๆให้ทันสถานการณ์ไม่เกิน6 เดือนเพราะเขาคิดว่าคูปองนี่เป็นส่วนลด ดูปากมอลี่นะคะหมอมิง มึงรวยแสนล้านเหรอมึงถึงรู้อ่ะ มึงรวยหมื่นล้านเหรอมึงรวยพันล้านเหรอมึงถึงไปรู้ไอ้คนรวยพันล้านรวยหมื่นล้านมันคิดแบบมึงพูดอ่ะ ก็คนรวยทั้งหมดนั่นแหละเขาปฏิเสธเลยในการที่จะรับในการที่จะบอกเพราะว่าเขาก็ห่วง อีเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจมากกว่าทีนี้พอคุณเนี่ยกู้ ทั้งหมด500,000 ล้านบวกเอาเงินภาษีมาอีก100,000 ล้านรวมเป็น600,000 ล้านแล้วแจกเป็นดิจิตอลวอลเล็ต ปัญหาตามมา1 2 3 4หลังจากนั้นปุ๊บปรากฏว่าเกิดเงินเฟ้อ นี่คือคนรวยเขารู้เลยพวกเล่นหุ้นทั้งหลายมันรู้เลยมันถึงห้ามพวกคุณไง มันเกิดเงินเฟ้อหลังจากนั้นมันจะไม่เกิดเงินเฟ้อได้ยังไงในเมื่อคุณเนี่ยใช้วิธีการ ให้คนเนี่ย ใช้ wallet มันเป็นการเอาเงินอนาคตไปจ่ายเท่ากับว่าสถานการณ์มันจะเข้าสู่โหมดเงินเฟ้อเงินเฟ้อแปลว่าของแพงไง เงินเฟ้อแปลว่าของแพงไงเมื่อของแพงเกิดเงินเฟ้อเสร็จภาวะของแพงตามมาเมื่อของแพงตามมาหลังจากนั้นก็จะเกิดปัญหา และโดยเฉพาะว่าเงินเหล่านี้เนี่ยมันไปอยู่ในกระเป๋าเจ้าสัว ที่เขามีโอกาสมากกว่าคนอื่นเพราะว่ามีระบบรองรับ ทั้งหมดทั่วประเทศ800อำเภอ 70,000 กว่าหมู่บ้าน พร้อมที่สุดเงินมันก็ไปกระจุกอยู่ตรงนั้นจากนั้นไอ้ที่คุณบอกว่าสภาพคล่องเกิดเงินสะพัดมีการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่แล้วนี่ ไม่ใช่กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วนี่เพราะฉะนั้นเงินเฟ้อเกิดแน่และหลังจากนั้นของแพงเกิดแน่และหลังจากนั้นวิกฤตเศรษฐกิจก็เกิดแน่ทีนี้คุณเข้าใจหรือยังว่าทำไมพวกคนหัวก้าวหน้าคนรวยๆหรือคนมีการศึกษาเขาจึงบอกว่าไม่ควรแจกและนักเศรษฐศาสตร์เขาจึงบอกว่าไม่ควรแจกเพราะมันเสี่ยงที่จะนำไปสู่เงินเฟ้อและของแพงพอเกิดของแพงคือวิกฤตทีนี้ละมึงได้ชิบหายกันแน่ ทีนี้พอวิกฤตจริงๆเนี่ยคนที่จะเจ๊งคือใครทีนี้คนที่จะเจ๊งก็คือคนที่เป็นรวยนั่นแหละเศรษฐกิจมันเจ๊ง เศรษฐกิจมันก็เจ๊ง คนที่จะไม่เจ๊งก็มีเจ้าสัวเท่านั้นแหละ ที่เหลือมันก็เจ๊งหมดเศรษฐกิจคลาสระดับกลางก็เจ๊งหมด เพราะอะไรก็เงินเฟ้อไงของมันแพงไง ประชาชนก็ไม่มีเงินไปจับจ่ายอีกไงแป๊กเลยทีนี้ไม่หมุน7 รอบแล้ว ส่วนประชาชนได้ไป10,000แท็บจนหมดแท็บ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  เสร็จแล้วยังไงเสร็จแล้วพอเกิดวิกฤตเงินเฟ้อและของแพงแล้วยังไงต่อของแพง จากที่ได้หมื่นทีนี้มึงได้จ่าย20,000ที่นี่จ่าย30,000ที่นี่จ่าย40,000ไอ้ที่ได้มาหมื่นเนี่ยไม่คุ้มแล้วเพราะว่า ของบางอย่างแพงขึ้น3 เท่าของบางอย่างแพงขึ้น4 เท่าไปดูประเทศลาวซิว่าตอนนี้แผงของแพงเท่าไหร่ คุณไปดูตัดกลับไปที่ประเทศลาวตอนนี้อยู่ได้ไหม ประเทศลาวของแพง เกิดเงินเฟ้อเกิดของแพงเกิดภาวะ คิดสิเขาไม่ได้จ้างคุณมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อให้มานั่งติดชึ่งติดชึ่งอยู่นี่เขาไม่ได้ให้คุณเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีเพื่อที่จะเอารูปไปถ่ายแล้วก็แปะฝาส้วมที่บ้านเท่านั้น แต่เขาให้คุณมานั่งคิดมานั่งช่วยประชาชนเงินเดือนแสนสองแสนต่อคนเนี่ย แล้วเลือกตั้งได้กันมาเนี่ยประชาชนก็คาดหวังว่าคุณจะเก่งจริง ไม่ได้มีใครคิดเลยนะไอ้ที่เลือกมาเนี่ยว่าคุณเนี่ยพอเลือกเสร็จแล้วคุณจะไปกู้อ่ะไม่มีใครคิดว่าคุณจะพาไปกู้นะรู้จะบอกให้ ทุกคนนี่ที่เลือกมาเนี่ยเขาคิดว่ามึงฉลาดทุกคนที่เขาเลือกมาเขาคิดว่ามึงเก่ง ก็เห็นโม้นักโม้หนาว่าเก่งเห็นโม้นักโม้หนาว่าฉลาดไงมึงก็ใช้ความฉลาดใช้ความเก่งที่โม้ไปสิ แล้วที่สำคัญ คืออะไรดร.มาริกาอายุ16เนี่ย แจก ซึ่งฉันรู้ว่าคุณซื้อเสียงล่วงหน้า เพราะคุณคิดว่าคุณจะสู้อีพรรคเสื้อส้มไม่ได้คุณก็เลยซื้อเสียงอายุ16ล่วงหน้าเพราะรอบหน้าอายุ16พวกนี้มันก็จะได้ ใช้สิทธิ์ แล้วอายุ16มึงลองคิดสิว่าเขาหารายได้ได้หรือยังยังอายุ16คุณลองคิดสิคิดว่าเขาจ่ายภาษีได้หรือยังยัง อายุ16คุณลองคิดสิคิดว่าพอเขาได้ไปใน wallet เนี่ยเขาเอาไปเข้าที่ไหน เข้าที่ไหนด็อกเตอร์มันคงเข้าตลาดไปซื้อเห็ดมั้ง อายุ16เนี่ย มันจะเข้าที่ไหนมันก็เข้าเซเว่นนะสิ มึงไม่ถามลูกถามหลานมึงสิ ได้ wallet มา10,000อายุ16เข้าที่ไหน มันก็เข้าบิ๊กซีเข้าเซเว่นเข้าโลตัส มันจะไปเข้าร้านโชห่วยบ้านป้าข้างบ้านได้ยังไงอุปกรณ์ก็ไม่พร้อมของก็เก่า ก็เนี่ย เอาเงินหลวงมาซื้อเสียงล่วงหน้า เอาเงินหลวงมาประชานิยม มึงอยากจะซื้อเสียงมึงไม่ใช่เงินพ่อเงินแม่เงินขายหมู่บ้านมึงมาล่ะ แล้วบางหมู่บ้านเนี่ยได้ข่าวว่าขายให้ไอ้ตู้ห่าวตั้งเยอะไม่ใช่เหรอมึงไม่เอาขายไอ้หมู่บ้านไอ้โครงการที่มึงขายให้ไอ้ตู้ห่าวอะไม่รู้กี่ร้อยหลังกี่สิบหลังนั่นน่ะมึงไม่เอาเงินขายหมู่บ้านมึงไปซื้อเสียงล่ะมึงมาใช้เงินหลวงเงินประเทศชาติไปซื้อเสียงทำไมล่ะ ฮะ มึงขายหมู่บ้านได้เยอะไม่ใช่เหรอมึงขายไอ้ตู้ห่าวไม่ใช่เหรอ ฮะ ใช่ไหม ก็ไม่รู้ล่ะว่าหมู่บ้านไหนอ่ะกูได้ข่าวอยู่ไง ใช่ไหม นั่นแหละ